คุณมานพ คีรีภูวดลครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกระผมมานพ คีรีภูวดลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล สัดส่วนชาติพันธุ์ท่านประธานครับผมขออนุญาตนะครับเสนอแนะอภิปรายในรายงานของกรรมาธิการนะครับที่ศึกษาเรื่อง ซี พี ที พี พี นะครับ คือผมก็ได้อภิปรายต่อมีการยื่นยติให้มีการตั้งกรรมาธิการนะครับผมมีความเป็นห่วงโดยเฉพาะในภาคเกษตรนะครับ เรื่องเมล็ดพันธุ์ซึ่งเกี่ยวข้องกับพี่น้องภาคชนบทแล้วก็พี่น้องชาติพันธุ์ที่ยังคงมี เมล็ดพันธุ์ที่เป็นตั้งเดิมอีกจำนวนมากนะครับท่านประธานครับ จากรายงานของกรรมาธิการนะครับท่านประธานครับผมคิดว่าก็มีก็มีรายละเอียดนะครับมีข้อเสนอแนะที่ชัดเจนว่าความพร้อมของประเทศเนี่ย หลายๆด้านเนี่ยเรายังไม่พร้อมนะครับถึงแม้ว่าเราอาจจะต้องมี วิธีการหรือว่าทางออกไม่ว่าจะเป็นการปรับตัวการสงวนท่าทีในบางเรื่องนะครับหรือว่าการเจรจาต่อรองอันนี้ผมก็เห็นด้วยทั้งหมดนะครับว่าเรา จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องมีความรอบคอบ ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องคนในชาตินี้จำนวนมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องของความมั่นคงทางอาหารนะครับซึ่งมันก็เป็นความมั่นคงของชาติอีกด้านหนึ่งนะครับท่านประธานครับผม จะขออภิปรายเสนอแนะในประเด็นเรื่องข้อสังเกตของกรรมาธิการ นะครับในด้านเกษตรและก็ พันธุ์พืชนะครับ ในข้อที่สามนี่นะครับท่านประธานครับข้อเสนอแนะของกรรมาธิการเนี่ยบอกว่า ผมขออนุญาตอ่านนะครับท่านประธาน รัฐต้องเร่งรัดแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติคุ้มครองพันธุ์พืชปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับและอนุญาต เพื่อแก้ปัญหาการใช้กฎหมายเตรียมการให้กลุ่มเกษตรกร มีการ ปรับตัวการสร้างเสริมความเข้มแข็งด้านการปรับปรุงพันธุ์พืชพัฒนาพันธุ์พืช เอื้อประโยชน์ต่อการ การทำเกษตรที่ยั่งยืนนะครับ การขับเคลื่อนให้ประเทศเป็นศูนย์กลางเมล็ดพันธุ์ พันธุ์พืชในเขตร้อน ก่อนการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัตินี้นะครับ ที่มีหลักการของอนุสัญญาว่าด้วย ยู ปอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับอนุสัญญาอื่นๆที่ประเทศไทยและเป็นภาคีสมาชิกนะครับประเด็นนี้ครับท่านประธานที่ผมอยากจะเพิ่มเติมในรายงานนะครับเพื่อที่จะเป็นเครื่องป้องกันให้กับเกษตรกรแล้วก็พี่น้องคนในประเทศนี้นะครับ ท่านประธานครับ ในปี สองพันสิบแปด เนี่ยนะครับสหประชาชาติก็มี ปฏิญาสากลว่าด้วย ปฏิญาสากลแห่งประชาชาติสหประชาชาติว่าด้วยสิทธิของเกษตรกรนะครับ เรื่องนี้นะครับผมยังไม่เห็นกรรมาธิการได้หยิบยกขึ้นมาเพื่อที่จะเป็น เครื่องป้องกันหรือว่าเป็นเงื่อนไขหนึ่งที่จะนำไปสู่การปรับตัวก็ดีการเจรจาก็ดีนะครับเพราะว่าในปฏิญาสากล นะครับ หรือว่าเราเรียกย่อๆว่า ยู ดรอป นี่นะครับ เป็นการคุ้มครองเกษตรกรและบุคคลอื่นๆที่ทำงานในเขตชนบทนะครับ ในข้อตกลงนี้นะครับผมคิดว่ามีความสำคัญอยู่ห้าข้อนะครับที่เป็นเนื้อหาในในปฏิญาสากลแห่งสหประชาชาตินี้นะครับ ก็คือข้อที่ห้าครับ ข้อที่ห้าสิทธิของเกษตรกรในการเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติอันนี้ก็เป็นพื้นฐานของเกษตรกรกลุ่มรายย่อยของพี่น้องที่อยู่ในชนบทอยู่แล้วนะครับบางคนต้องพึ่งพาธรรมชาตินะครับในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้อันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งในการในข้อตกลงในปฏิญาสากลนี้นะครับข้อที่สองครับ สิทธิในอาหารความมั่นคง ความมั่นคงทางอาหารและเอกราชทางอาหารอันนี้ก็อยู่ในข้อตกลงนี้นะครับ ข้อที่สิบเจ็ดครับสิทธิในที่ดินอันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่มากเลยครับท่านประธานครับ เรื่องนี้ยังเป็นปัญหาของพี่น้องในประเทศนี้นะครับผมอยู่ใน กรรมาธิการวิสามัญศึกษาเรื่อง ปัญหาเรื่องที่ดินและการออกเอกสารสิทธิ์เราพบว่ามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ต่ำกว่าสิบเก้าหน่วยงานนะครับ เราพบว่าข้อมูลที่แต่ละหน่วยงานถือครองแล้วก็เสนอต่อกรรมาธิการนี้นะครับประเทศไทยมีอยู่สามร้อยยี่สิบล้านไร่นะครับแต่หน่วยงานที่ถือครองซ้อนกันไปซ้อนกันมาเนี่ยมีอยู่เกือบ ห้าร้อยยี่สิบล้านไร่ครับท่านประธานนี่คือปัญหาเพราะนั้นก็คือว่าการเข้าถึงในสิทธิในที่ดินเหล่านี้เนี่ย มันจะมีผลต่อเรื่องของการลงนามมันจะมีผลต่อเรื่องของกฎหมายตัวอื่น เอ่อข้อ ที่สิบเก้าครับสิทธิในเมล็ดพันธุ์ นะครับในอนุสัญญานี้นะครับปฏิญาสากลนี้นะครับ ผมคิดว่าได้รับรองและก็ได้ให้ความสำคัญกับเกษตรกรนะครับที่อยู่ในภาคชนบทเกษตรกรรายย่อยเนี่ยนะครับว่าสิทธิในการเข้าถึงเมล็ดพันธุ์ ข้อที่ยี่สิบครับใน ในในปฏิญาสากลนี้นะครับสิทธิในความหลากหลายชีวภาพเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วครับท่านประธานครับ ห้าข้อที่ผมว่านะครับคือข้อที่ห้าข้อที่สิบห้าข้อที่สิบเจ็ดข้อที่สิบเก้าข้อที่ยี่สิบ ในปฏิญาสากลแห่งสหประชาชาติว่าด้วยสิทธิของเกษตรกรและบุคคลอื่นที่ ทำงานในภาคชนบทหรือชนบทหรือว่า ยู เอ็น Drop นี่นะครับผมคิดว่า ถ้าเราได้มีเนื้อหาได้หยิบเนื้อหาตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายงาน ก็จะมีน้ำหนักนะครับในการที่จะปกป้องหรือว่ายื้อเวลาหรือว่าสร้างเงื่อนไขหรือว่าปรับตัว หรือว่าสงวนอะไรต่างๆที่กรรมการได้ชี้แจงนะครับคิดว่าเรายังมีเวลาเพราะว่าโดยเงื่อนไขแล้วเท่าที่อ่านในรายงานแล้วก็ จะฟังจากกรรมาธิการได้ นำเสนอรายงานนี้นะครับผมคิดว่าความพร้อม ในเชิงโครงสร้างในเชิงกลไกในเชิงองค์กรหรือแม้แต่เครื่องไม้เครื่องมือของพวกเราในประเทศนี้ยังมีความพร้อมน้อยมาก สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเราจำเป็นจะต้องหยิบเอาเครื่องมือระดับสากล ที่ ที่เรียกว่าปฏิญญาสากลแห่งสหประชาชาติว่าด้วยสิทธิของเกษตรกรและบุคคลอื่นๆที่ทำงานในภาคชนบทหรือว่า ยู เอ็น Drop นี้มาเป็นเนื้อหามันเป็นเงื่อนไขในการเสนอรายงานเพื่อที่จะให้ตัวแทนหรือว่ากรรมการหรือคณะทำงานที่จะเกิดขึ้นในการดำเนินงานเรื่องนี้นะครับได้พูดคุยได้หยิบเนื้อหานี้ในการทำงานต่อไปขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับต่อ